เดียว มันหนาว เอาแต่รอรักคนที่เขาไม่รักเรา นั่งเศร้าซึมปวดในใจ หลบหลีก หลบหายใจที่อยู่ยาวไกลจนป่านนี้ ก็เพราะที่มียกนี้ให้นั้นประจำใจ เกิดมาใต้ฟ้า เกิดมารักกันยิ่งกว่าใด ภาคหนาวยิ่งกับหัวใจ แต่สบายยังชุ่มช่ำไปด้วยรอยน้ำตา โอ้ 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 นา สูงอยู่ทั้งตรงนี้ไปป่า สูงดีแท้ เกิดมาใต้ฟ้า เดียวกันเกิดมารักกันยิ่งกว่าใด ภาคหนาวทิ่มตำหัวใจ แต่สบายยังชุ่มช่ำไปด้วยรอยน้ำตา บ้านเฮานั้นมีผู้เฒ่าผู้แก่ เอาแม่มองพระโอษฐ์ยังทำจะเป็นหรือตายขอให้คนดีจงกลับมา รู้ไหมสาวทอผ้าไหมคนนี้ รอ รู้ไหมสาวทอผ้าไหม คนนี้ รอ เกือบบ่รอด
น้องฝ้ายนะครับ จากหมอลำไอดอล
เดี๋ยวเดี๋ยว
สองสวัสดีค่ะ
สองฮะ
หมอลำไอไออะไรนะ
ไอดอล
อ๋อหมอลำไอดอล
เออ วันนี้วันนี้ทำหน้าที่แทนออมแอม
ซีซั่นสอง
ใช่ค่ะ
หมอลำไอดอลจังได้
วันนี้พี่อมแอมเดินทาง
ไปยัง
คือบ่คือตอนอยู่ในทีวี
แต่ทีวีมันก็สิไม่เนี่ยจักหน่อยแหละเนาะ
เออ
ออกมาข้างนอกคือผู้ให้แท้
เอา
วาย
บ่ตั้งแต่แต่งตัวมันสิเก่าเนี่ยจักหน่อยเด้อลูก
เอาขันจะสั่นไปแต่งตัวยาโยด่วนพี่น้องสิเห็นเฮ้า
โอเคครับ
อ่า
ไม่รู้นะอยู่ต่ออยากให้เป็นฝ้ายลงไปแต่งตัว
เอา
ให้อาจารย์ดนตรีได้พัก
ขอบคุณทุกท่านนะคะ
ดื่มน้ำปัสสาวะ
เมื่อกี้ยังคุยเรื่องลูกสาวคนเล็กไม่จบนะครับนี่ก็ถือว่าเป็นเด็กที่มีความใฝ่ฝันที่อยาก
เออ เปลี่ยน
จ้ะ
จะเป็นศิลปินและอีกอย่างหนึ่งในการล้ำเพื่อนเนี่ย
จ้ะ อ่า
มันยากเนี่ย
แม่น
ทางวุ้งอิงนี่เอาเป็นยังมีความคิดเห็นเป็นยังไงลูกจังหวะลำเพลิน
ยาก
เออมันมันเป็นจัง
ถ้าถามถ้าถ้าถามหนูแล้วว่ามันยากหม้องใดหนูเป็นคนที่เกินบ่ได้แม่พ่อเกินบ่สุดเสียง
อ่า แล้ว ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวมันก็ได้เองมันค่อยเป็นค่อยไป
แล้ว ที่น้องว่านนี่
อ่าน้องว่าน
มีหลาอุ๋งอิงเป็นไอดอลมีพี่อุ๋งอิงเป็นไอดอลใช่ไหมลูกเนาะ
เป็นไอดอล จ้ะ แล้วก็ร้องได้ดีสำเนียงเพลงอันสาวสักหน่อยเพื่อนนี่
แม่น ห้องได้ดี
เออเป็นยังไงให้
ดีก็ต้นฉบับอีก
ให้ให้ให้คะแนนน้องด้วยลูก เอาถือว่าร้องดีแล้วกันเนาะอ่ะปรบมือให้น้องกันแล้วกันเนาะนะครับขอบคุณน้องที่
ครับ อ่า จ้าหนูพักผ่อนนะลูกไป
แวะมา
ครับ
ให้กำลังใจ
แม
มาแสดงความสามารถฮะ
่ พ่อ หมอแคน
ใส่
ใช่แล้วหมอแค้น
ใส่
เอามือนี้คือมีรับเชิญหลายแถวพ่อ
ไม่ยี่หลอด
อ้าวธรรมดามือนี้มายามพี่น้องทั้งอำเภอสว่างวีระวงศ์นะครับผ่านไปผ่านมาดูแล้วล่ะเสียงทางนี้แต่ไม่คิดว่าเราจะมีโอกาสมาเปิดทำการแสดงณสถานที่แห่งนี้
แม่น เมื่อนี้น่าจะเป็นมื้อสุดท้ายของงาน
วันสุดท้ายของงานเป็นวันที่มือที่หาสุดท้าย
ใช่ไหม ว้ายก็
มีผู้ใดมาให้แรงเชียร์แรงใจสาวหน่อยกับมาให้แรงใจลูกสาวลาอุ๋งอิงบ่น้อมือนี้ขอแรงใจในอุ๋งอิงเพราะวันนี้หมอลำอาจจะกินตาพี่
หลาย
สิเป็นผู้จังใด ใจยะเกจิเนฮอนทนถอยใจยะเกจิเนฮอนทนถอยหัวใจสาวสำน้อยผู้มาลอยบ่เคยอาเคยเมื่อเลยห่างมาอาปฏิแต่รอผู้บ่นั้นเคยพอผู้บ่เคยนอเห็นจอย ขอพรจากที่เทศไทยห่วงเสมอหรืออายจะมีผู้ใหม่โอ้ยสักแม้ไกลก็รับก็ได้หวั่นใจ เหลือเกิน โอ้ยได้ใจที่ต้องให้ได้ใจเจ้าข้าวจะลงกดเจ้าเจ้าและเจ้าจมหาที่ต่อปากหลามีอยู่ใส่ให้คงอยู่รับเรื่อนอยู่สู่ช่วยกัน อยู่ต่อต้านความที่ไหนจนใจคนนินทาว่ามามันจำระกำมันจำในอกเจ้านี่คอยโอบคอยดอกทุกเดือนต้องการไม่ให้ขาดเตือนเหมือนดอกเดือนสะเทือนถึงอุราซอยเลือฟ้าฝนน้ำเป็นไปซอยตกปากแดงทางใจสดใสซอยลูกได้กับซอยตั้งใจมาซอยคงมีความสุขอยู่ดีทั้งคูณตั้งบนที่ไทยส่งข่าวตั้งบนที่ไทยส่งข่าวบอกทางบ้านบ้านเอาส่งข่าวกลับมาส่งน้ำทางบ้านสายตาเพื่อส่งเรือบ้านส่งข่าวช่วยกัน วันคืนเดือนเป็นเดือนคนบ้านไปส่งที่บ้านทางที่บ่ลืม นี่ยังจะลืมเที่ยวมองก็มองส่งทางเอาน้ำห้องยองรักน้องเดียวน้องสะอาดขอ
ด้วยเขาฝันเลย
เอาปนันที
ว้าย
คันเขาฝันบอกเลขก็ดีแล้วสนะ
ว่า
คันเขาฝันบ่บอกเลขอย่ามาเข่า
นางเอกเนี่ยนี่
นางเอกเรื่องไหน
เอ้า นี่ดิ
โอ้นี่
ค่ายอ
ค่ายอ
ปา
และเป็นผู้สร้างด้วย
อ่า
เออ เป็นผู้สร้างหนังเรื่องนี้พ่อ
ตอนนี้ก็ทยอยไทยซุมือ นะครับ
เดี๋ยวนี้เพิ่งจะผ่านไปแค่สองซีนใช่ไหม
ใช่ไหม
ถามเมื่อวานนี้บอกว่าผ่านไปแค่สองซีนเอง
เห็นว่ากำหนดเข้าฉายก็น่าจะเป็นเดือนกันยายนปีหน้า
สามซีนแล้ว
เออสามซีน
สามซีนแล้ว
ครับ
เออ ก็สิผ่านไปเนี่ยฮะ
สามซี่นี่จากทั้งเบิดสองร้อยคนได้จ้ะพ่อ
ปื
อีหลีได้นี่รู้ว่าตัวได้นี่
ด สองร้อยซีนนี่
แมนค่ะ
แล้วอุ้งอิงวันไหนจะมีจะมีเข้าคิวแล้วท่องบทหรือยังเนี่ยเออ
ของสี่บอกว่าได้เลยค่ะ
บอกว่าได้ว่าบริสิเขาเพราะนั้นพี่น้องเอาฝากไว้ในเรื่อง
สิบล้านเขาอยู่แล้ว
ไปอยู่แล้วตอนนี้ทะลุเข้าไปยี่สิบสามสิบล้านแล้ว
อ่า ครับ
นะครับ
แล้ววันนี้มีบูธอะไรบ้าง
วันนี้ที่หน้างานของเราพี่น้องยางเขามาปุ๊บกับบูธ เครื่องดื่ม เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ไม่มีลิมิตชีวิตเกินร้อย
อ่า
นะครับเพียงแต่ท่านเข้ามาแล้วเท่าไหร่ก็ยี่สิบบาท